ไฟไหม้น้ำมันในกระทะ เพลิงประเภทนี้นะครับ ชื่อภาษาอังกฤษเรียกว่าเพลิงประเภท K เกิดจากการลุกไหม้น้ำมันพืชน้ำมันสัตว์ที่ใช้ในการประกอบอาหาร ไฟไหม้น้ำมันในกระทะ เพลิงประเภทนี้นะครับ ชื่อภาษาอังกฤษเรียกว่าเพลิงประเภท K เกิดจากการลุกไหม้น้ำมันพืชน้ำมันสัตว์ที่ใช้ในการประกอบอาหาร หากน้ำมันลุกไหม้ในกระทะแบบนี้นะครับ ให้ท่านหาผ้าขนหนูชุบน้ำบิดให้มันหมาดพับครึ่ง ที่สำคัญนะครับ ก่อนที่เราจะไปคลุมที่กระทะ อย่าลืมปิดวาล์วที่ถังแก๊สตามเข็มนาฬิกาให้แน่นสนิทก่อนเสมอ จากนั้นให้เอาผ้าขนหนูชุบน้ำที่บิดหมาดแล้วพับครึ่ง คลุมดับออกจากตัว คลุมทิ้งไว้ประมาณ 15 นาทีไฟไหม้น้ำมันในกระทะ เพลิงประเภทนี้นะครับ ชื่อภาษาอังกฤษเรียกว่าเพลิงประเภท K เกิดจากการลุกไหม้น้ำมันพืชน้ำมันสัตว์ที่ใช้ในการประกอบอาหาร หากน้ำมันลุกไหม้ในกระทะแบบนี้นะครับ ให้ท่านหาผ้าขนหนูชุบน้ำบิดให้มันหมาดพับครึ่ง ที่สำคัญนะครับ ก่อนที่เราจะไปคลุมที่กระทะ อย่าลืมปิดวาล์วที่ถังแก๊สตามเข็มนาฬิกาให้แน่นสนิทก่อนเสมอ จากนั้นให้เอาผ้าขนหนูชุบน้ำที่บิดหมาดแล้วพับครึ่ง คลุมดับออกจากตัว คลุมทิ้งไว้ประมาณ 15 นาที